นี่โชแปงป้ามีไอเดียจะให้โชแปงสอน ย่าล้างจมูก
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไปดีกว่า
พูดไม่ได้
ให้ปู่ด้วย
พูดไม่ได้
ปู่ได้ไหมปู่ไหวไหม
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
ให้ปู่เลย
ย่ามามาล้างจมูกเดี๋ยวโชแปงสอนเร็วๆอย่ากลัวมันไม่ขนาดนั้น
โอเค ฉีดอ่ะอ่า
กลัว
อ้วกอ้วกอ้วก
เว้ย กลัว
โอ้โหน่ากลัวอธิบายให้มันไม่น่ากลัวดิ
แค่เราเอาน้ำเกลือเข้าจมูกมันก็ออกมาจากปาก
มาเร็วย่าอย่าดื้อ
ให้ปู่ก่อนสิ
โชแปงดึงย่ามาไปดึงย่ามา จะมาล้างจมูกไม่เคยล้างในชีวิต
จับไว้
ไม่เคย
นี้
นะ
อ่ะไม่อยาก ไม่อยากทำ
จับไว้
เออ
ให้ปู่ไปทำเถอะ
เดี๋ยวให้โชแปงสอนมันไม่น่ากลัวโชแปงบอกสิ
มันไม่น่ากลัวมันแค่อืมอ่า
โอ้โหน่ากลัวกว่าเดิม
แล้วถ้าย่าสำลักอ่ะขึ้นสมองทำไง
แล้วก็
โอ้โหน่ากลัวกว่าเดิม หัวย่ามาดูมาดูข้างๆมาดูใกล้ๆ
เฮ้ยเห็นละโอ้ยเอาเต็มหลอดเลยเหรอ
ต้องเอาเข้ามา
ต้องเต็มหลอดดิ
เห็นมันหลายทีละ
อ่า เนี่ย
เป็นไงรู้สึกไงบ้างบอกย่า
รู้สึก
รู้สึกดี
รู้สึกดีเห็นไหม
อ่า
เออเดี๋ยวนี้ไม่เลอะแขนตัวเองแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมีคนถอนหายใจแล้วโชว์
อ่า
บอกย่าดิเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยตอนตอนตอนที่น้ำไหลมาทางอันเจ็บ
อืม อ้าวเจ็บด้วยเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บล้อเล่น
อ๋ <laughs> อย่าน่าเสียแล้วย่าจะร้องไห้แล้ว
จะมาล้อเล่นกับไป นี่เสร็จแล้ว
ต่อไป ไปบังคับให้ได้เลย
ปู่ไปปู่ไปก่อน
ปู่ย่า
สอนสอนปู่ไปหน่อย
ก่อนเลย
ไหนทำไงดึงนี่ขึ้นมา
อ่า นี่ ดูดอันนี้ห้ามมีลมแล้วก็เอาตรงข้างนี้ก่อน เอ้ยอ่ะ ถ้าปูดูดแล้วมีลมเข้าไปต้องข้างนี้ ทำให้ปูอยากทำอ่าด้วยอ่าด้วยอ่า
อ่า
อ่า ปูทำได้ไงอ่ะ
อ้าวก็ปู่เขาเก่ง
เอาเหรอ
ผิดใช่ไหมน้ำออกผิดรู
ถูกถูก ไม่ผิดไม่ผิด
อ่าด้วย
อ่า
เร็วๆหน่อย
โอ้
เดี๋ยว
กลัว กลัว
ถ้าไอ้นั่นก็พ่นออกมาเลยแค่นั้นเอง
ยาสุด
หายใจเข้าก่อนแล้วก็แล้วก็เอ่อ เอ่อแค่นี้เอง
แต่ว่าถ้าถ้าแรงๆเข้าหู
ต้องดันไปเลยม้วนเดียว
อ่า
อ่า
อย่าแรงก็ไปอย่าแรง
สั่งออกมาได้สั่งออกมาได้
อย่าอย่าแรงนะ
มันเข้าไปในนี้อ่า
อาอาพี่อาอาตลกจังเรื่องอา
โอ้มันไม่ค่อยดีเลย
โอ้ยโอ้ยยายาเป็นไรไหม
มันเหมือนน้ำจมน้ำ
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวเพิ่งทำนะทำพร้อมกัน
อ่า
ไม่ปล่อยลมผิดเดี๋ยวแบบ
อ่า
เอาให้เขาอาแบบตรงคีย์ก่อน เขาอาเขาอาไม่ตรงคีย์หนึ่งสองสาม
อาย
อ่า
เออ ท้ายสุดหลอดอ่ะ
อ่า
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหม
ดีดีกว่ารอบเก่าไหม
เออเดี๋ยวค่อยๆหัดทำ